안녕하세요 Welcome to GALABER และในวันนี้สิ่งที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตรงหน้านั่นก็คือ skin ใหม่ของฟิลิปนั่นเองชื่อ skin ว่าอาบน้ำเออก็คือตรงตัวอาบน้ำเลยจ้าก็แบบว่าอาบน้ำก็คืออาบน้ำโอเคก็ใดๆก็คือสิ่งที่เห็นตรงหน้ามันสร้างจ้าซะเหลือเกิน มันช่างแบบ oh my god โอเคเดี๋ยวเรามารีวิวให้ทุกคนกันดูเลยดีกว่าถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชม gameplay กันเลย let's go oh my gosh โอ้โห อ่าแล้วทุกคนมาเลย map แล้วเนี่ยนครที่ไม่เคยหลับไหลโอ้โหยังไม่ได้นอนเข้ากับชุดมากประเด็น ไปเลยกลาง map มีคนนะเปล่าเอ้ยเฮ้ยหวัดดีจ้า อยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่าเฮ้ยหัวขึ้นนะอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะเอ๊ะอันแน่อันแน่ทำอะไรกันครับทำอะไรกันครับวัยรุ่นวัยรุ่นทำอะไรวัยรุ่นทำอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรเออเอาไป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 จังหวะนี้สาดนับเลยเอาเอามุดดินหน่อยมุดดินหน่อยเอาวะเอาวะเอาวะจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนจะจะไปไหนล่ะครับวัยรุ่นมานี่มานี่มาวัยรุ่นมามามาเอาซะน้ำขาวๆของฉันโอ้โหบอกเลยว่าบอกเลยว่าขาวขาวจัวไม่มีแดงผสม มาจะไปไหนล่ะครับจะไปไหนนะครับโอ้โหวิ่งวิ่งเอาว่าเอาว่าเอาว่ารับไปสั้นน้ำจากฉันโอ้โหบอกเลยว่าจังหวะนี้ขาวเต็มตัวเนี่ยพี่พี่น้องเอาเอาขูดว่าเอาว่าขูดหนอเอาไม่โดนโอ้โห จะไปไหนจะไปไหนเอาว่าเดี๋ยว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  บิงในมือมาแล้วนะบิงในมือมาแล้วนะใจยังเอ้าไม่ต้องใช้แล้วแหละจำจังหวะนี้เอาไม่โดนด้วยประเด็นโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยอะไรอะไรกันครับเนี่ยใช้ก็ได้ตอนแรกว่าจะไม่ใช้แล้วแหละก็ต้องใช้แหละเออโอ้โห มาเดี๋ยวเราไปนั่งกันเลยดีกว่าเมื่อกี้นักบวชหญิงผ่านไปใช่ไหม <laughs> มันทำอะไรของมันไหนเก๋โอ้โหเออเอาเอาตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าเขาน่าจะช่วยกันยากเนาะตรงเนี้ยหรือเปล่าวะเออน่าจะช่วยยากแหละเออวางไปเลยมาแล้วก็เมื่อกี้เก๋ใกล้ๆจะมาช่วยหรือเปล่าครับมาเลยมาเลยครับจะยังไงดีหูขึ้นเว้ยเอ้าหวัดดีนางเก๋มาเลยมาเลยมาเลยกับฉันเราไปด้วยกันเอ้ยมีคนแอบช่วยฮ่าฮ่า น้องโคสินะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปตามต่อก็ได้จังหวะนี้บอกเลยว่าบอกเลยว่าตามติดชีวิตไม่รอดแน่มาเอาอยู่ตรงนี้เหรออยู่ตรงอยู่ตรงนี้เหรอครับมาเอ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 ามีคนจะรอยิงปืนให้เพื่อนเว้ยเอาว่าเอาว่าเอาว่าใจยังไงใจยังไงครับใจยังไงครับมาบอกเลยว่าน้ำร้อนพี่มาแล้วน้องจ๋าโอ้ยเป็นไงล่ะคำคมครับมาเลยมาเลยจังหวะนี้ฮะจังหวะนี้ฮะเออไม่โดนเลยใครไม่โดนใครเลยขอร้องเอ้ยโดนแล้วว่ะโดนแล้วว่ะเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะบอกเลยจังหวะนี้ฮะจังหวะนี้ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะยิงก้อนใหญ่ไว้ตรงนี้เออเอาเอามาทำไมล่ะครับมาทำไมล่ะครับเออเป็นไงล่ะเป็นไงเราเป็นไงเรา เจ็บกันไปเลยดิโอเคน่าจะไม่มาแล้วแหละมาเดี๋ยวเราเอาไปนั่งเลยดีกว่าตรงนี้นะฮะบอกเลยบอกเลยว่าตายแน่ๆมาเอาเอาไม่ไปปั่นหนอไม่ไปปั่นหนอจะรอช่วยเพื่อนใช่ไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวเออมา มาเลยรับน้ำขาวๆจากพี่ไปสิน้องจ๋าน้องจ๋าเอ๋ยเอาเอาว่าเอาว่าดีเอาดีเอาดีก็เอาดีครับเฮ้ยมีคนแอบช่วยกันแหม แอบช่วยกันเก่งมามามานี่มานี่ซะดีๆคนดีของพี่จ๋ามานี่มานี่มานี่อะไรมาดีเออเอาแข่งแล้วใช่ไหมโอ้โหไม่ทันว่ะพับไม้ช้าเกินบางทีโอ้โห มามามาอ่าไม่โดนโอ้โหตีลมกลมกริบมามามาจะมาบล็อกเหรอบล็อกอะไรไม่ให้บล็อกบล็อกอะไรจะไปไหนก็ไป เฮ้ยเอาว่ะคนเยอะเหรอคนเยอะเหรอน้ำรอจากพี่นะน้องจ๋ามามาเลยมาเลยมาเลยเอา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 ยังไงเอายังไงเอาเอายังไงล่ะครับเอายังไงล่ะครับเอาเอา วิ่ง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 เอายังไงเอายังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาเอาก้อนใหญ่ไปกินไหมเออไม่โดน <laughs> ไม่โดนอ่ะมา เออเขาจะยิงภูไปเอ้า กูโดนรถไฟชนเออ กูโดนรถไฟชนช่วยกูด้วยโอ้โหเอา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 เออไม่โดนโอ้โหอะไรวะเออเออเอาไงเอาไงเอาไงเอ้าลุกเองแล้วเหรอลุกเองแล้วเหรอลุกเองทำไมอ่ะโอ้โหอยู่ใกล้ๆลุกเองทำไม โอ้ขอบคุณนะที่ช่วยวิ่งเข้ามาในศอกจะได้หลบปืนง่ายๆ มาอยู่ไหนวะเออเพื่อนเองลุกเองไปแล้วนะเอาไงดีเราเอาไงเออดีดเอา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 ไปหาปั่นกันสิโว้ยโอ้โห มาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา โอเคแล้วก็เก้าอี้ตรงนี้เลยละกันมาเลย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 มีใครจะมาช่วยไหมล่ะครับมาเลยเอ้าตายแล้วเหรอเอ้าฉันเพิ่งรู้ว่าตายแล้วมามามาเลยอยากได้ใช่ไหมน้ำร้อนนะน้องจ๋า <laughs> มาเลยมาเลยเออปิ้ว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 เป็นไงล่ะโอ้โห ก็บอกเราว่าน้ำร้อนน้ำร้อนน้ำร้อนนะน้องจ๋าก็เอาเทเลมาโอเค ไอ้ หิวกันว่าหิวกันว่าเดี๋ยวเราพังตรงนี้ก่อน มันมันน่ารำคาญเออตรงนี้มันน่ารำคาญ โหขึ้นอ่าฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้วจะไงครับจะไงครับจะไงครับนับน้ำไอ้รับน้ำขาวๆหรือเปล่าครับโอ้โห มาเอ๊ะเอ๊ะเขาจะเขาจะทะลุมาเขาจะทะลุมาตรงนี้ เอาไงเอาไงเอาไงรอแล้วรอแล้วจะบอกเลยรอแล้วรอแล้วก็ตีเอา เชแค่โดนด้วยว่ะเอาเดี๋ยวเอาเอาเอา ลุมดูดลุมดูดดูดลุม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 ดูด หลุมมันดูดหลุมมันดูดมาแล้วก็คนนี้โอเคคนนี้มาเลยมาเลยมาเลยกับฉันเราไปด้วยกันเออไม่เอาดีกว่าไปนั่งตรงนู้นดีกว่ามันจะได้ไกลๆเป็นไงล่ะโอ้โหความคิดแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ คิว แบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เออทุกอย่างมันอยู่ในการคำนวณครับบอกเลยมาต่อไปเออนักเต้นต้องเข้าอย่างแน่นอน อยู่ไหนวะ เอออ้าวมาแล้วเหรอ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 รับรับน้ำร้อนไหมครับน้ำร้อนไหมครับน้ำร้อนนะน้องจ๋าเอายังไงอะเอายังไงเอายังไงอะเออเอายังไงอะครับมาดิก็มาดิก็มาดิก็มาก็มาดิเออขอบคุณนะครับที่ยิงค่าแอนิเมชันให้ โอเคโอ้โหกล่องกล่องกล่องดนตรีนี่ก็ช้าเหลือเกินไม่มีปืนแล้วใช่ไหมคนนั้นไม่มีปืนแล้วใช่ไหมมันก็เอานั่งเลยละกัน มาเอานั่งเลยละกันเออ แล้วก็หูขึ้น เออเมื่อกี้เขาวิ่งไป แถวนี้ใช่ไหมไปไหนแล้ววะ อืม น่าจะอยู่บนบ้านแน่ๆใช่ไหมเออ regroup กันแล้วเอาว่ะเอาว่ะมาเลยมาเลยดิมาเลยดิมาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับมาเลย เอามาแล้วว่ะมาแล้วว่ะน้ำร้อนนะน้องจ๋าบอกเลยครับบอกเลยครับจังหวะนี้ปิ้ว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 เออเอาสิเอาสิเอาสิน้ำร้อนนะน้องจ๋ายังไงล่ะครับยังไงล่ะครับเราเราเราเอาไหมครับเอาไหมครับเอาน้ำร้อนไหมครับเออเก่าสิครับมา มา เออแล้วก็เอาคนนี้ไปนั่งเอ้ย เครื่องสั่นกลาง map ใช่ไหมโอเคเครื่องน่าจะตรงกลาง map มามาเลยมาเลยโอ้โห โอ้โหบอกเลยโซนเครื่องแบบยับยับ มาปั่นเหรอปั่นเหรอไม่ให้ปั่นครับเออเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะไม่ให้ปั่นนะครับเอาหวัดดีหวัดดีจะมาช่วยเพื่อนจะมาช่วยเพื่อนเหรอฮะฮะฮะจะมาช่วยเพื่อนเหรอเดี๋ยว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  เอาเอายังไงอะครับเอาไงครับปั่นก็ปั่นไม่ได้จะมาช่วยเพื่อนเหรอจะมาช่วยเพื่อนเหรอวัยรุ่นวัยรุ่นเอาปั่นปั่นเสร็จเป้าปั่นเสร็จเป้าไม่เสร็จไม่เสร็จโดนนะโดนนะครับโดนนะครับเอาไปเลยน้ำขาวๆจากพี่นะน้องเออ มาแล้วก็เอานักบอลหญิงมานั่งก่อนแล้วกัน โอ้โหเครื่องนี้เกือบเสร็จเนี่ยเอ้ยแต่ดีอะตรงที่มันปรับใหม่แล้วอ้าว ดีตรงที่มันปรับมาใหม่แล้วมันเห็นมันมองเห็นเปอร์เซ็นต์เครื่องอะ สุดยอด perfect เออสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ อันยังคำสามิตะบ๊ายบาย